อ๋อมี
มีอีกมีมีพิเศษด้วย
บ้านดิวครบเมื่อไหร่พี่จะได้เป่าเผื่อเลย
เดี๋ยวเนื่องเนื่องจากเค้กเราก้อนใหญ่มาก
ฮะ
ทุกคนถือช้อนนะคะกินคนละคำ เราไม่เราไม่มีมาแค่นี้แน่นอนเขาบอกว่า
อ๋อที่แล้วเราไม่ได้ไปได้ค่ะว่าโชว์นั้นเด็ดมากนะคะ
จริงเหรอมีอะไรให้ดูอ่ะไม่ได้ดู
อยากดูอีก
โชว์หวย
ใช่ไหม
นี่มาที่อยากรู้มากกว่านี้คืออะไรเนี่ย
อะไรนะอ๋อ เฮ้ย
อะไรเนี่ย น้ำลายตัวเองหรือเปล่า ดูดมๆก่อนเด้
โอเค
อ่ะ
บ้านดิวเกิดเมื่อไหร่พี่เลี้ยงล่วงหน้า
เอ๊ะเรามี ของขวัญประจำบ้านค่ะใช่ไหมมันจะมีวันเกิดของบ้านใช่ไหมคะ ก็มีของขวัญมาจากพี่แมวนะคะ P&G จัดมาให้สองที่ของบ้านรุจแล้วก็บ้านดิวนี้ต้องขอเรียนเชิญนะคะแฟนคลับของรุจและแฟนคลับของดิวมาด้านหน้ากันเลยได้ไหมคะมาอยู่ใกล้ๆกันค่ะ อ่า ได้ขึ้นทีละบ้านดีไหมคะ ขึ้นทีละบ้านดีไหมบ้านไหนขึ้นก่อน เอา เอาบ้านดิวขึ้นก่อนได้มา งั้นก็ถือนานหน่อยจะได้มีเวลาไปเช็ดเสื้อ อ่ามาค่ะขอเรียนเชิญนะคะ
อ่ะจุดเทียนชัยเลย
แฟนคลับของบ้านน้องดิวมาด้านหน้าเลย อ่ะน้องรุจเดี๋ยวเมื่อยน้องรุจถือไว้ข้างนี้แบบเออ พี่แมวขาตรงกลางเลยค่ะยังไงก็ต้องลง <laughs> นี่แมวเป็นเซเลบนะต้องแบบร้องเพลงอย่างใกล้ชิด อ้าวรบกวนแฟนคลับน้องดิวมาอยู่รอบๆน้องดิวได้เลยนะคะ
ครับผมก็เอางี้ละกันนะฮะถือว่าผมผมผมเอ่อประกาศประกาศพรบใหม่ ว่าไม่ว่าแต่ละบ้านเนี่ยจะเกิดวันไหนแต่ขอให้ถือว่าวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม
นี่กุมภาพันธ์
เอาเอามีนาคม ยี่สิบเอ็ด มีนาคม
มีนาคม
เป็นวันเกิดของพวกเราทุกคนครับ
โอ้
ดีไหมดีไหม เพราะว่าผมเกิดวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคมแล้วก็ผมอยากให้ทุกคนเนี่ย
โอ
เดี๋ยวเดี๋ยว้มันผ่านไปแล้วเจ้ามีนาเนี่ย
ช่วงไหน ก็อยากให้ทุกคนเนี่ยเกิดวันเดียวกันเราจะได้อยู่ด้วยกันไปเรื่อยๆเลย
อ่ะงั้นเดี๋ยวช่วงนี้จ้ะ
แล้วก็ สมมุติว่าวันนี้เป็นวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม
ยาวยาว
ไว้
ยาวอ่ะ นะถือว่าถือว่า
ไว้เต้ ส่งรูปบันทึกกันไปด้วยเลย
อ่ะงั้นเดี๋ยวเรียนเชิญแฟนคลับอยู่ด้านหลังน้องดิวได้เลยค่ะมาค่ะ
เออ มาเลย
คนไหนไม่มีที่อยู่มาอยู่หน้าเวทีนี้มายืนอยู่ประกบกับน้องให้ถ่ายรูปสวยๆนะคะอยู่รอบๆกันนะคะ
มามามา
ได้เห็นถึงบรรยากาศความอบอุ่นของเราคนในบ้านเดียวกันนะคะ
ก็ทุกคนนะครับเวลากินเค้กไปแล้วก็ให้เก็บสตรอเบอรี่ไว้
เออ เก็บแล้วใส่ถุง
ยังไม่ได้เป่าเลยป่ะ
แค่กิน
อ่ะเดี๋ยวเรามาร่วมกันร้องเพลงดีกว่านะครับผม
ของรุดรีบจุดไปไหมอ่ะ อย่ามีส่วนร่วมจะได้พร้อมๆกัน
อ่ะเราจะร้องเพลงยิ่งมืดยิ่งเห็นดาวพร้อมกัน
เดี๋ยวครับเทียนที่จำกัดครับขอขอ
เดี๋ยวก่อน
ขอฮุบเลย
พี่ครับพี่จะรีบจุดทำไมครับ
จริงๆกันว่ายืนพอนะมาแฟนคลับน้องมาข้างซ้ายด้วยเลยก็ได้ค่ะมาเลยค่ะ
เออ อ๋อให้กันนะร้องพร้อมกันเลยใช่ไหม
ฮุกเลยนะฮะ
อ่ามามางั้นรุดอยู่ตรงนี้
ขอ
ได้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 
รุดตรงนี้
ขอฮุกเลยนะฮะไม่งั้นเดี๋ยว
อ่ามาพร้อมกันเลย
ให้เขาร้องกันร้อง Happy Birthday ดีกว่า
ค่ะเพราะเดี๋ยวไม่งั้นเทียนหมดมาเลยค่ะยืนประกบกันเลยนะคะขอพี่แมวตรงกลางนะนี่เลย
เออ
โอ้โห ดูดีนะ
มาค่ะประกบกันไว้ยืนหนาแน่นกันไว้พี่แมวมาอยู่ข้างพี่แคทเดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดนลุม อ่า
เอ่อโทษนะครับเข้ามาข้างในได้ไหมฮะ
ประกบกันไว้ประกบกันไว้ค่ะอยู่ด้วยกันไว้
อยู่ข้างบนด้วยก็ดีนะเพราะว่าตรงนี้
รุดรุดพาพี่แมวอยู่ใกล้ๆด้วยไหมคะ
อะไรนะฮะ
พี่แมวโดนกลืนกับฝูงชนเนี่ยพาไปใกล้ๆอ่ามาเลยมาเลยมาเลยครับ
เอ้าพี่แมวครับพี่แมวเชิญข้างหน้า เจ๊เจ๊เจ๊
อ่ะแทรกตัวได้ก็แทรกตัวกันเลยนะคะเดี๋ยวถ้าพร้อมแล้วนะจ๊ะเดี๋ยวนับสามสองหนึ่งแล้ว Happy Birthday พร้อมๆกันนะคะ อ่ะเรามา
เดี๋ยวก่อนผมขอคำว่าเปลี่ยนคำว่า
ว่า
to you เป็น my home ได้ไหมครับ
อ่า my home นะ Happy birthday my home ว่าไง
ไอเดียมันเจ๋ยแล้ว
เดี๋ยวจะดูว่าพีคีมันจะผิดหรือจะถูก
อ่ะพร้อมอย่าง
อ่ะ
อะไรนะ
นับถอยหลังแล้วนะคะ สาม
อ่ะแม่
มาแม่คะแม่คะ
แล้วไง
แม่เคลื่อนตัวเร็วๆวะ
อ่า นี่เซเลบ
คราวหลังต้องซื้อโรลเลอร์เบลดให้แม่ใส่
เซเลบเนี่ยเขาต้องมาที่หลังเป็นธรรมดา
เออ
คุณแม่คะคุณแม่ไปประกบข้างๆน้องดิวเลยค่ะ
ไม่ไงเป็นคุณนายต้องมาสาย
เย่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 
อารมณ์หน่อยลมหน่อยเอ๊ะหนูแค่ไปอยู่ข้างหน้าเลยดีกว่า
มา
นั่งนั่งตรงวางขาพี่แฟรงค์นี่แหละ
อ่ะ
เอาล่ะถ้าพร้อมแล้วสามสองหนึ่ง
one
หนึ่งเย่
Happy birthday my home
ปูปูปู
Happy birthday my home Happy birthday Happy birthday Happy birthday my home
ขอแสดงความยินดีนะคะสำหรับ
Yeah.
บ้านน้องดิวแล้วก็บ้านน้องรุจนะคะในวันครบรอบซึ่งอาจจะมีดีเลย์วันกันนิดหน่อยแต่พี่แคทว่ารีบเป่าก่อนเทียนจะดับไหมคะ
พร้อมนะ
เอาไหม
อ่ะเราเป่าหนึ่งสองสาม
เอาไหม เอาไม่เอาด้วย
แล้วครับบานหมดไปแล้วหนึ่งบ้านเปิดไฟเล
เอ อ
ย
น้ำลายเต็มไอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
แม่มือไม้มันดุกดักดุกดักเลย
เฮ้ย พวกเธอทำไมไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยว
เย่เย่เย่
เดี๋ยวเดี๋ยว
สิยังไม่ได้เป่า
เอาไปต่อไปต่อ
ใจเย็น
เลย
ขออนุญาตถ่ายรูปกันทีละบ้าน
เดี๋ยวเราช่วยกันเราช่วยกัน
นะคะขอขอบ้านรุ้นก่อนดีกว่านะคะบ้านรุ้นขึ้นเวทีเลยค่ะ
อ่ะมามาเฮ้ยเดี๋ยวกันเอา
อย่าเพิ่งกินเอาไปถ่ายรูปก่อน
อย่าเพิ่งยังไม่ได้ถ่ายรูปเลย
บ้านรุ้นขึ้นเวทีเลยค่ะแฟนคลับบ้านรุ้นขึ้นเวทีเลยค่ะ
เธอ สตรอเบอรี่ทีละห้าร้อย จ่ายด้วย
อ่าขอทีมสตาฟยกเก้าอี้ยก โต๊ะของทีมดิวออกก่อนนะจะได้ถ่ายรูปกันนะคะ
มันแหว่ง
อ่าส่งโต๊ะส่งโต๊ะกันนิดนึงแฟนคลับลุกขึ้นเวทีเลยค่ะแฟนคลับดิวเฝ้าเค้กไว้ก่อนเดี๋ยวเค้กหายค่ะ เพราะว่าเมื่อกี้มีมือดีจะหยิบแล้วนะคะเฝ้าเค้กก่อนเลย แฟนแฟนคลับรุดรบกวนอยู่บนเวทีกันเลยนะคะ ขอขึ้นเวทีเลยนะคะน่ารักมากเลยสวย แฟนคลับรุดขึ้นเวทีเลยนะคะด้วยความรวดเร็วเดี๋ยวจะได้โชว์เค้กกันด้านบนนะคะ ยังไม่ตัดครับรุดถ่ายรูปก่อนครับ ถ่ายรูปก่อนครับ
ให้ตัดไปแล้ว ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราหันได้
ขึ้น ขึ้นก่อนเลยครับมือไม้เหมือนเต็มมือกันมากขึ้นข้างบนเวทีก่อนครับ เอาคืนมาก่อน โอ้โหเร็วว่ะขึ้นเวทีเลยครับแฟนคลับรุดทุกท่านเลยนะคะ น้องรุดกับคุณแม่ขอตรงกลางเลยค่ะ
อุ้ย จะพังแล้วเวที
พี่แมวค่ะพี่แมวอย่าไปแอบข้างหลังนะพี่แมวพี่แมวกลืนมากค่ะหนูหาพี่แมวไม่เจอพี่แมวหายไปไหนคะ ไอ้ให้ขยับแมวขยับมาหน้านิดนึงค่ะ คุณแม่ค่ะคุณแม่กลืนมากเลยค่ะ รู้สึกมันไม่